หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวของเครื่องรางของขลังไทยความเชื่อความศรัทธาตำนานเรื่องเล่าเรื่องแปลกลึกลับ และสิ่งอาถรรพ์เร้นลับต่างๆโดยมีผมหมงโมเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเพื่อสาระบันเทิงแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า channel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ผีลิง ผีลิงที่ว่านี้จะมีลักษณะเหมือนกับลิงมีขนสีน้ำตาลหางจะยาวกว่าลำตัวมีนิ้วมือนิ้วเท้าข้างละ5 นิ้วลักษณะเหมือนมือคนแต่จะยาวกว่า มีเรื่องเล่าที่เล่าสืบทอดกันมาว่าสมัยก่อนพ่ออุ้ยแดงได้ออกไปล่าสัตว์ในป่ากับเพื่อน เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าก็ไปเจอกับลิงตัวหนึ่งเข้าอุ้ยแดงจึงเล็งปืนด้ามไม้ไปที่ลิงตัวนั้นอยู่เป็นนานเมื่อได้จังหวะแกจึงได้ลั่นไกยิงมัน เมื่อถูกยิงลิงตัวนั้นก็ร้องครวญครางน้ำตาไหลพรากมันร้องเรียกหาลูกน้อยของมันที่เกาะแอบซ่อนอยู่บนต้นไม้ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าลิงตัวนั้นมีลูกอุ้ยแดงจึงรู้สึกเสียใจมาก แกเอาซากของแม่ลิงตัวนั้นไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าเมื่อกลับมาถึงบ้านแกก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง พอเวลาผ่านไปไม่ถึงปีเมียของอุ้ยแดงก็ได้ให้กำเนิดลูกออกมาแต่เมื่อทุกคนเห็นลูกของอุ้ยแดงที่เพิ่งคลอดออกมา กลายเป็นลิงตัวน้อยทุกคนต่างก็พากันตกใจไปตามๆกัน แต่ลิงตัวน้อยนั้นก็อยู่ได้เพียงแค่3 วันก็ตายจากไป วิเงินซึ่งมีอายุมากกว่าวิแดงก็เลยเอาลิงน้อยนั้นไปฝัง ก่อนที่จะทำการฝังแกก็ได้ว่าคาถาตัดหัวต่อกันเพื่อที่จะไม่ให้ลิงตัวนั้นกลับมาเกิดได้อีก และนี่ก็คือตำนานของผีลิง หนึ่งในผีที่มีอยู่ในตำนานเรื่องเล่าเก่าแก่แห่งแผ่นดินล้านนานั่นเองครับผม